ขายอะไร อยู่ตามซุ้มนะครับ ท่านก็มาดูแล้วท่านก็นำของมาขายเข้าซุ้มท่านได้เลยนะครับวันนี้เป็นวันแรกนะครับ ก็ เรียนเชิญนะครับผู้ที่ ทำอาหารมาขายนะครับปีนี้เดี๋ยวจะมีบางการมาแล้วก็ปีหน้าคุณโดนตัดสิทธิ์นะครับ แค่ไม่ทราบนะครับเราต้องร่วมไม้ร่วมมือ
Check one two ทดสอบ Check one two.
เศร้าเจ้างามหลาย
ครับ
งอไพ่บ่เทียม สิ้นขาเยี่ยมโอท็อป ล้อมรอบหน้าเขา ผสมเจ้าแสบหลาย ผู้ใดได้มาเยือนบ่ลืมเลือนบ้านทองเอง
กลับอาหารแต่ละทีอาจารย์เว้ามาเป็นอาหารประจำพอลืมบ่ได้
เป็นเป็นอัตลักษณ์อัตลักษณ์ของ
ครับ
เสา พวกโตนะคะ
พวกพวกโตพวกลาวทองเอนเลยนะครับเพราะว่าพื้นถิ่น
แม่นค่ะ
ผมเข้าใจว่าเนาะ ที่ย้ายกันมานี่แหละคือสิ่งที่บ่งบอก
ความอุดมสมบูรณ์
ถึงความอุดมสมบูรณ์ของหมู่บ้านเรา
ความ มีกินมีไซ
ครับ
นะมีกินมีไซแล้วก็ให้แบ่งปันกันค่ะ
ครับ ครับ แบ่งปัน
สำหรับ คำมั่นสัญญาหรือว่ากำกับอย่างนี้นะคะก็โดยการนำของท่านผอ.โรงเรียนชุมชนวัดดงยานะคะ แล้วก็คณะครู ก็มีการละเล่นเดินกะลานะการละเล่นงูกินหางการละเล่นหมอนซ้อนหาการละเล่นลิงเขาซ่านนะคะแล้วก็การเล่นเป็นอันอันนี้เป็นตัวอย่างนะคะเป็นตัวอย่างแต่จริงๆแล้วไอ การละเล่นมีเยอะ นะแต่ว่าอันนี้เป็นตัวอย่างเอาเอาแค่ย่อๆก่อนนะเดี๋ยวเดี๋ยว เกินเวลานะคะ
นะครับก็ขออนุญาตนะครับในเรื่องของพิธีชุมนุมเทวดานะครับในช่วงนี้ ในขออนุญาตพากย์เสียงปกตินะครับขอเชิญ ท่านที่เข้าร่วม พิธีชุมนุมเทวดานะครับขออนุญาตเข้าสู่ เข้าสู่ แท่นพิธีนะครับก็ขอเชิญท่านนายกองค์การบริหารส่วนตำบลทองเอนนะครับท่านปัญญาบุญเรืองท่านกำนันกรกนกสุขผลนะครับขอเชิญสู่ พิธีครับขอเชิญครับ
แล้วก็ท่านกำนันก่อนกนกก็มาแล้วแต่เพิ่นย่างไปนะจะไป
ครับ
ห้าน้ำหรือบ่ ภาวะที่เช่ามีมีน้ำให้ให้
ค่าน้ำ
ให้บริการเยอะเลย
อ๋อ
ที่อาลุงเชานะคะ
และก็ขอเชิญทางคุณนายนายกและท่านพิพัฒน์บุญเรืองด้วยนะครับเข้าสู่
เชิญ
เลยนะครับขอเชิญเข้ามารวมงานณเวทีกลางแห่งนี้เลยนะครับเราที่ เอาที่เริ่มเข้าสู่พิธีกรรมพิธีการทางศาสนาแล้ว
ในเวลานี้เลยนะคะ
ครับ
ก็เรียนเชิญเจ้าพิธีเนาะ
ครับเรียนเชิญเจ้าพิธีเลยครับ
เชิญ
ที่คนถือไม้ชนวน คนถือไม้ชนวนส่งประธาน
เอ่อผู้ใหญ่ผู้ใหญ่ใครผู้ใหญ่เนี่ยนะ พิธีกรเนี่ยนะเป็นเป็นเทียนชนวนให้เจ้าหน่อย เออ โอเคค่ะ อ่ากำนันก็ได้
นะครับก็สำหรับช่วงนี้นะครับบริเวณหน้าเวทีก็จะเป็นพิธีการในเรื่องของชุมนุมเทวดาและบายศรีสู่ขวัญนะครับก็มีทั้งผู้ที่เข้าร่วมการชุมนุมในวันนี้ประกอบไปด้วยท่านนายกองค์การบริหารส่วนตำบลทองเอนนะครับท่านปัญ บุญเรืองนะครับแล้วก็ ท่านเพื่อวันบุญเรือง
อ่ะ
กำนันกองกนกสุดผลนะครับท่านอาจารย์มนัสเล่าวงศ์แล้วก็ผู้อำนวยการโรงเรียนชุมชนวัดดงยางนะครับแล้วก็ท่าน
คน คนมีไฟคนมีไฟ
วัฒนธรรม จังหวัดทั้งสองท่านนะครับ และท่านประธานในพิธีกำลังเดินทางมาถึงนะครับท่านนายอำเภอบุรีนะครับท่านสมศักดิ์เกี้ยวเกิด
มาถึงแล้วมาถึงแล้วนายอำเภอมาถึงแล้ว
นะครับมาถึงแล้วนะครับ
ครับครับผม
พร้อมคุณนายคุณนายก็มาด้วย
แล้วก็มาพร้อมด้วยคุณนายอำเภอบุรีพร้อมเดินทางมาถึงแล้วตรงนี้เหลือเวลาห้านาทีเราจะเข้าสู่พิธี
ครับ
ชุมนุมเทวดาและบายสีสู่ขวัญ ในงานม่วนซื่นหมู่เฮาไทยลาวแง้วครั้งที่ สิบสาม ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ
ค่ะ ในเวลาอันเหมาะควรเนาะ แล้วก็เรียนเชิญท่าน คุณสมศักดิ์เหี่ยวเกิดนะครับซึ่งเป็นประธานในพิธีแล้วก็กำนันก็พร้อมแล้วอัญเชิญเทียนชนวนในเวลานี้เลยค่ะขอเรียนเชิญค่ะ
พุทโธ สัพพัญญุตญาโน พระธัมโมโรกุตโรวโร พระสังโฆมกรโถจะ อิเตยังรัตนตยังเอตัสสานุภาเวนะ สัพพทุกขาอุปัทวา อันตรายาจานัสสันตุ สัพพสุขี พระวันตุเม วันทิตวาอาจาริยัง ปะทังเบสการิยัง สัพพิทยานังสัพพัทโทสัง วินาสันติ สริเทพาอายาวิโย ทิยานังมเหสุรังปัทวสัง วิสุทธิเทเว สัพทิพสังขิ มันเตมาระสิทธิ ขอบูชา ต่อเทพเทวาทั้งหลาย สถิตสถานณสถานที่ แห่งทองเอทินี กราบนมัสการพระอธิการจรัญกิตติสาโร เจ้าวาดวัดดงยาง บารมีของหลวงพ่อใหญ่ ประธานในพระวิหาร บัดนี้ลูกหลาน ไทยลาวแง้ว ได้ก่อตั้งและประเพณีอันเป็นจารีตประเพณีแห่งสถานที่ ได้นอบน้อมบูชาต่อปู่ย่าตายายบรรพบุรุษ ไว้ให้ได้ลูกหลานได้สืบวัฒนธรรม และต้องขอนอบน้อม กราบไหว้ต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์เจ้าที่เจ้าทางแม่นางธรณี เจ้าป่าเจ้าเขาเจ้าห้วยเจ้าหนองเจ้าคลอง เจ้าถนนหนทาง ผีบ้านผีเรือนปู่ย่าตายายบรรพบุรุษ ทุกๆพระองค์ยาน อีกทั้งภูมิวัดภูมิวาแห่งสถานที่ กราบไหว้บารมี วันนี้ลูกหลาน ของไทยลาวแง้ว ได้พร้อมแล้วพิธีบายศรีสู่ขวัญ อันมีท่านนายอำเภออินบุรี ท่านสมศักดิ์เกี้ยวเกิด จะได้มาเป็นประธานพิธีในพิธีบายศรีสู่ขวัญในวันนี้ นอบน้อม กราบไหว้ และต้องขอกราบขอบพระคุณท่านผู้ใหญ่พัชระสิงห์พรหม อาจารย์แม่ศรีนวลเต้มี กราบขอบพระคุณท่านนายกองค์การบริหารส่วนตำบลทองเอน ท่านปัญญาบุญเรือง ขอกราบขอบพระคุณท่านกำนันกรกนกสุขผล ท่านกำนันทองเอนทินดี อีกทั้งคณะ ของหัวหน้าวัฒนธรรมตำบลทองเอนคุณปราณีบัวพนัส กราบขอบพระคุณ หัวหน้าวัฒนธรรมจังหวัดสิงห์บุรี ท่านอัจฉริกุลบุตร พร้อมด้วย นางพัชรีฮกยิน พร้อมด้วย เจ้าหน้าที่ทุกๆท่าน พ่อแม่พี่น้องชาวบ้าน แห่งลาวแง้ว ถิ่นนี้พร้อมแล้วมงคลพิธี จึงขอกราบไหว้พระบารมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์อันมีบายศรีสู่ขวัญอันเป็นมงคลในวันนี้ ขวัญเอ่ยขวัญเจ้า ขวัญลูกขวัญหลาน จงกลับมาสู่ในเกศาลูกหลาน ให้รีบข้ามห้วยข้ามหนองข้ามคลองน้ำไหล ข้ามเขาข้ามไม้ให้ข้ามไพรพฤกษา ข้ามสะพานที่ขวางหน้าให้ข้ามตาเฉลวเพชรทั้งเจ็ดชั้น ที่กั้นทางมนตรา วันนี้ท่านนายอำเภออินบุรีท่านสมศักดิ์เกี้ยวเกิดได้มาเป็นประธานพิธี ได้เรียกได้เชิญขวัญทั้งหลายให้กลับมาสู่โครงสู่ร่างทั้งสามสิบสองอันเป็นประเพณีวัฒนธรรม ของไทยลาวแง้วในวันนี้ ว่าสาธุสาธุสาธุ พุทธบูชา มหาเตชะวันโต ธรรมบูชา มหาปัญจโย สังฆบูชา มหาโภควโห ติโลกนาทัง นิพพานปัตตโยโหตุ สาธุอุกาสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ สาธุอุกาสะสาธุอุกาสะวันทามิ นมัสการต่อเทพเทวาคณาจารย์ได้ขอมาประทานประสิทธิ ว่าสาธุ พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ อิติปิโสภควาอะระหังสัมมาสัมพุทโธ วิชาจารณสัมปันโนสุขโตโรกวิโท อนุตตโลปุริสธรรมสารติสถาเทวมนุสสานัง พุทโธภควาติ สวาคาโตภควตาธัมโม สันทิติโกอากาลิโกเอหิปัสสิโก โอปนะยิโกปัจจธรรมเวทิตโพวิญญูหิเต สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ อุชุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ ยายปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สามจิปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ ยะทิทังจตาริปุริสยุคานิอัฏฐปุริสปุกรา เอสะภควโตสาวกสังโฆ อาหุเนยโยปาหุเนยโยทักขิเนยโย อัญชริกรณิโยอนุตตรัง ปุญญเขตังโลกาสาธิ สาธุนมัสการเทวา ลูกหลานขอกราบไหว้ ขอตั้งจิตตั้งใจอธิษฐานเจริญคุณ ในคุณบิดายี่สิบเอ็ดคุณพระมารดาสิบสองคุณพระแม่โพธิ์ศพน้อม ทุกๆปรงยานให้มาประสิทธิณบัดนี้ สาธุมงคลชัยเทวานังอาจารยังวทามิประสิทธิอุอุอาอะมามะมามานมัสการเทวา ขอนอบน้อม ทรงญาณเทพเทวดาทุกๆปรงญาณให้มาประสิทธิอิติปิโสวิเสเสอิเสเสพุทธนาเบอิเมดาพุทธตังโสอิโสตังพุทธปิติอี ขอบุญญาธิการบารมีในวันนี้ นอบน้อมแก่ผู้ทรงญาณ ขอท่านนายอำเภอ ท่านสมศักดิ์เกี้ยวเกิด ประธานในพิธีวันนี้ ขอนอบน้อม แห่งบายสีปากชามทั้งสี่ทิศ นำเอาสายยานบารมีปู่ย่าตายายบรรพบุรุษ มาสู่ในพิธีบายสีมงคลสู่ขวัญในวันนี้ณ ประการเทิน กราบเรียนเชิญท่านนายอำเภอ วางบายสีปากชามทั้งสี่ทิศครับ บายสีปากชามทั้งสี่ นะครับอ่ายก อ่ายกวาง ทิพยจักขุปัญญาจักขุธรรมจักขุบวรจักขุสมตาจักขุวัฏยัง อสังวิสุโรปุปาปุภาพุทธเดตาปชายเตธรรมเดตาปชายเตสังฆเดตาปชายเต พุทธศาสเนโตเทวินโททิพยจักขุวิโสทยิธรรมทัสสะสเนโตเทวินโททิพยจักขุวิโสทยิ สังฆทัสสะสเนโตเทวินโททิพยจักขุวิโสทยิทิตราทันทิรามันทิราการะรามุติมุติจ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 ารานิติจารานานิติจารานานิติ อิติปิโสวิเสเสอิเสเสพุทธนาเมอิเมดาพุทธตังโสอิโสตังพุทธ ปิติอิ ขอปกเกตเก้าเกษาบุญญาธิการบารมีในวันนี้ปู่ย่าตายายบรรพบุรุษมนุษย์สาดัง จงได้รับรู้ในการเคารพนบน้อมวัฒนธรรมของไทยลาวแง้วลูกหลานวันนี้มีท่านนายอำเภอท่านสมศักดิ์เกี้ยวเกิด พร้อมด้วย หัวหน้าวัฒนธรรมจังหวัดนางสาวอัชรีกุลบุตรนาง พัฒนรีฮกชุนพร้อมด้วย ผู้ใหญ่บ้าน พัชระสิกพรหมอีกทั้งอาจารย์แม่ศรีดวนเต้มีพร้อมด้วยท่านนายกองค์การบริหารส่วนตำบลทองเอนท่านปัญญาบุญเรืองท่านกำนันกรกระดกสุขผลพร้อมด้วยหัวหน้าวัฒนธรรมตำบลทองเอน คุณปราณีบัวพนัสขอนอบน้อมประเพณีในครั้งนี้ จะ ขอ กล่าวเชิญ เจริญ วันนี้นะให้ได้นะผู้มี ในเรื่องฤทธา จะเชิญปู่ย่า ทั้งต่างนะได้มา เชิญเถิดนาได้มาอวยพร จะเชิญบุญญา วัติการให้ปานติหารลูกหลานเถิดหนอ ว่าไทยลาวแง้วละพร้อมแล้วนะเพียงพอ จะเชิญกันหนอเป็นงานมงคล ให้ดลสถานนะในงานนี้เถิดนะให้ท่านมาเปิดจะได้เกิดผล ขอน้อมวัดที่ พี่มีทุกคนนะให้ได้ว่ามนได้ดลบูชาพระพุทธพระธรรม อันล้ำเลิศให้ได้ก่อเกิด ว่าเถิดนาเออ อยู่ ดินแดนใด ฟ้ากว้างนางสายราย เมืองสายนางเป็นแถว ยอพระควานมาพรานเพิดแปรว ควัน มาแล้ว มาสู่ที่องค์ เก็บ พระควานลอยลมพระเครื่องชวนชมเก็บเอาไว้บูชา ยามฝนต้องเจ้าใหญ่